มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาแต้มสองแล้วครับ โอ้โห กินติดๆเลยครับ โอ้โหสองแต้มต่อกันเลยนะครับปลาม้าครับปลาม้า สวัสดีทุกๆคนนะครับมาพบกับผมน้าชาติวันนี้ก็มาออกตกปลาหมายมหาชน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ เป็นจุดสามแยก ไอ้ต้นแม่น้ำบางปะกงนะครับอยู่ที่หน้าเรือนจำกบินบุรีวันนี้ตั้งใจจะมาเฝ้ากลางคืนสักหนึ่งคืนบรรยากาศยามเย็นของหมายนี้นะครับปกติหมายนี้จะค่อนข้างคึกคักมาก แต่ช่วงนี้เห็นน้าๆหลายท่านบอกว่าปลาไม่ค่อยเข้าแล้ว คนก็ไม่มีแล้วนะครับดูสภาพน้ำสภาพหมายนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ จุดนี้ถ้าสังเกตดีๆนะครับ น้ำที่ไหลมาจากฝั่งทางขวามือเนี่ยจะไหลมาจากทางฝายนางเลง น้ำค่อนข้างที่จะใสกว่า อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไหลมาจากทางเขื่อนนฤบดินทร์ น้ำจะขุ่น อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ เนี่ยจุดแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับมองว่าน่าจะมีปลา มาอยู่อาศัยแน่ๆเดี๋ยวมาดูคืนนี้ จะเจอหรือเปล่าโอเคครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับปลาม้าครับ เป็นไปตามที่คาดนะครับต้องมีโทฟี่แน่ๆคืนนี้ อันนี้เพิ่งทุ่มกว่าๆเองนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรก แก้วตกปลาช่วงกลางคืนนะครับ พวกเหยื่อลำเหยื่อขนมปังอะไรประมาณเนี้ยมันจะกินยากนะครับจะไม่ค่อยมีปลากิน เนี่ยต้องเหยื่อตัวนี้เลยนะครับ ไส้เดือนเหยื่อครอบจักรวาล อันนี้ผมเกี่ยว2ตัว แล้วแต่คนถนัดนะครับว่าจะเกี่ยวแบบไหน แต่เหยื่อที่ใช้ได้ผลก็คือ ไส้เดือนเนี่ยแหละครับ กินทุกปลา อันนี้ใช้เบ็ดเบอร์10นะครับแล้วก็สายเป็นสายช็อกลีด40 ปอนด์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าในคืนนี้นะครับโอเคครับผม กินเบาๆไม่รู้ปลาอะไร แต่ปลามาเมื่อกี้ก็กินเบานะครับ โอ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้โห ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับ มีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก ปลาอะไรครับ มีไซส์ครับมีไซส์ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาแต้มสองแล้วครับ โอ้โห กินติดๆเลยครับ โอ้โหสองแต้มต่อกันเลยนะครับปลาม้าครับปลาม้า ถ้าเรารู้ว่าปลาอยู่จุดไหนนะครับแล้วใช้เหยื่อที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสได้ตัวแบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับแต้มสองแล้ว เย้ เหยื่อไส้เดือนนะครับ เมื่อกี้ปลาม้ากัดกินเข้าค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็สายมันมีเป็นรอยนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนสายเลย เพราะฟันของปลาม้านี่ค่อนข้างคมถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่ถ้าตกต่อมีโอกาสที่จะขาดนะครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนสายเป็นเคล็ดลับนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสายเอ็นธรรมดาคงไม่ได้ตัวเพราะฟันมันค่อนข้างคมแนะนำเป็นสายลีดนะครับ อันนี้เป็นสาย shock lead โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ หมายเด็ดปีละครั้งนะครับบางคนรู้บางคนไม่รู้แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับหมายนี้ ส่วนมากก็จะมาตกแต่เหยื่อลำกัน แต่ตรงจุดเนี้ยคือรังปลาม้าเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ วิธีตีอ่ะต้องตีเข้าตรงร่องน้ำที่มันชนกันนะครับ ถ้าตีไม่เข้าจุดก็ไม่ได้ตัวถ้าตีตรงจุดที่น้ำไม่ไหลก็ไม่ได้ตัวนะครับมันไม่กิน ตีเข้าตรงจุดที่น้ำสองเส้นอ่ะมันเข้ามาชนกันพอดีเลยนะครับปลามันจะ รอโฉบเหยื่อปลาเล็กอยู่ตรงจุดนั้นเราต้องตีให้เข้าจุดตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ เอาอีกแล้วอีกแล้วครับอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้โหกระทิงใหญ่ครับ ใหญ่ พอๆกับแขนเลยนะครับ โอ้ยระวังระวัง โอ้โหมา3แต้มแล้วนะครับ ตอนนี้แค่เพิ่ง จะทุ่มกว่าๆเองนะครับเกือบ2 ทุ่ม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ โอ้โหใหญ่มาก ดูปลาขยงนะครับ ตัวใหญ่ใกล้เคียงกับปลากดเลย โอเคครับ มีตัวมาเล่นแล้ว อุ้ย กดครับกด ไอ้กดครับไอ้กด ไซส์สวยครับไซส์สวย ปลากดเหลืองนะครับไซส์สวยๆเลย กินไส้เดือน โอ้ก็พอได้ลุ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนปลาเข้ากินช่วงประมาณทุ่มกว่าๆแล้วก็ประมาณ 2-3 ทุ่มก็เข้ากินปลากดนะครับ แล้วจังหวะประมาณสัก4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆประมาณนี้แหละ ผมก็เอนหลังนอน ปรากฏว่ามีเรือพายมาแล้วก็มาหว่านแหอยู่ใกล้ๆกับที่ตกปลานี่ครับ ก็ประมาณ ถัดไปไม่ไกล ประมาณสัก10 เมตร อาจจะเป็นเพราะเขาไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมปิดไฟนะครับ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นปลาไม่เข้าเลยจนถึงเช้าไม่ได้ปลาเพิ่มเลย ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์จะกลับบ้านแล้วนะครับมีน้ามาต่อ กับลูกใช่ไหมครับ หลาน มีน้าเข้ามาตกต่อจุดที่ผมตกนะครับมากับหลาน หมายนี้ก็เป็นหมายเด็ดหมายดังประจำอำเภอกบินบุรีเลยนะครับ หมายหน้าเรือนจำกบินบุรี ถ้าก่อนหน้านี้ปลาจะเข้าดีมาก แต่ตอนนี้น้ำเริ่มน้อยลง พอน้ำน้อยลงเนี่ย ก็คือมีทั้งข่าย มีทั้งหว่านแห มีทั้งไล่ข่ายอะไรประมาณเนี้ย ปลามันก็จะกินเหยื่อค่อนข้างยาก แล้วมันก็เริ่มบางตัวลงแล้ว พอสมควรนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับว่าการตกปลาม้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กุ้งอย่างเดียว ไส้เดือนปลาม้าก็กิน แล้ววิธีการเลือกหมายเนี่ยก็คือ พยายามหาจุดที่เป็นวัง จุดนี้จะมีด้านหน้านะครับ เป็นวัง แล้วก็สองช่องด้านขวามือ มันจะเป็นน้ำที่ไหลลงมากระแทกกัน วิธีเราตกเราก็สังเกตดูฟังเสียงดูก็ได้ หรือถ้าเราพอมีเวลาเรามาสังเกตดู ปลาม้าเวลามันจะขึ้นน้ำมันจะขึ้นน้ำช่วงเช้ากับช่วงเย็น เย็นก็คือเย็นค่ำๆมืดๆเลยนะครับ เช้าก็คือเช้ามืดเลย เรามาสังเกตฟังเสียงดู ถ้าหมายไหนมีปลาม้าเนี่ยมันจะขึ้นดีดน้ำเลย ตีดังเปี้ยเปี้ยเนี่ยก็คือปลาม้า แล้ววิธีตกจะใช้เป็นกุ้งก็ได้ กุ้งเอามาตกหรือว่าไส้เดือนอย่างที่ผมตกให้ดูนะครับ ก็สามารถได้เหมือนกัน จริงๆก็หวังจะได้พวกปลาขาวด้วย ปรากฏว่าวันนี้ไม่เจอ เจอแต่ปลาม้านะครับ แล้วก็ปลากด เสียดายเมื่อคืน ก็มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถโทษใครได้ เขาก็หากินของเขาเราก็หากินของเรา แต่ปรากฏว่าพอเข้าหว่านแหแล้วปลาหายเลย ไม่กินเบ็ดเลย จนถึงเช้านะครับ ผมก็นั่งเฝ้านั่งรอดูอยู่จนถึงเช้า ก็ไม่กิน และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือผมตีขนมปังลำด้วยเมื่อคืน ก็ปรากฏว่าไม่กินเลย ไม่ได้เลยนะครับ ปลาที่ได้เนี่ยคือได้จากไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ จริงๆเอากุ้งฝอยมาด้วย กุ้งฝอยก็ไม่เข้า เข้าแต่ไส้เดือน โอเคนะครับ วันนี้ก็เห็นทีจะจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็เช้าแล้ว มาเฝ้าหนึ่งคืน ก็พอได้แต้ม เอาน้องโมก็เอาครับ โอ้โห พร้อมกันเลย มาอีกแล้วครับอย่างใหญ่ ใหญ่ๆทั้งนั้น โอ้มีแต่ไส้อ้วนๆเนาะแถวนี้ มาแล้วครับ